Identity V ภูมิใจเสนอ ยีดราแม่มดแห่งความฝัน อัลโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Identity V กันอีกแล้ว วันนี้โฟกัสจะมาเล่นยีดราแม่มดแห่งความฝันใน skin ที่มีชื่อว่า Serpent นั่นเอง คือ skin นี้เป็น skin ระดับสีม่วงคือแบบ คือตัวแม่งูอะสวยมากเลยทุกคนดูดิ แล้วตัวลูกงูก็น่ารักนะ คือตัวนี้ความสามารถก็คือนางจะไม่แบบไม่ทำอะไรเลยนะจะเรียกทาสขึ้นมาไล่ล่าอย่างเดียวนี่ ทาสก็อยู่ใกล้ๆนางเลยนะ ถ้านางสามารถก็เรียกทาสมาได้ เออสี่ตัวด้วยกันนะ ถ้าพร้อมแล้วถ้าไม่เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเล่นนางกันเลยไปกันเลย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่แม่มดแห่งความฝันใน skin Serpent นะ คือ skill เราก็เอา blink มา นี่ มาดูว่าเราเจอตัวอะไรกันบ้าง มีหมอหนึ่ง มีช่างแต่งศพ มี priestess แล้วก็มีนักบิน โอเค ไปกันเลย กด มา เราเข้าเกมก่อน โอเคครับทุกคน ตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ลืมบอกไปนะครับทุกคนวันนี้มีแขกรับเชิญคือน้องซันด้วยนะ มา แม่มดแห่งความฝันใน skin Serpent เดี๋ยวออกล่ากันเลย
สวยจัง
ไหนไหนไหนดูซิ นั่นไง เห็นเงาอะไรใกล้ๆ มีน้องเซนด้วยนะนี่อยู่ใกล้ๆเลยมา นั่นไง นาง priestess มันอยู่ตรงนั้นสินะ มา คือเดี๋ยวเราต้องเรียกทาสมาก่อน มา ทาสออกมา ข้าต้องการให้เจ้าช่วย มา ยังกล้าปั่นไฟอยู่อีก นี่แน่ นี่แน่
เออ
นี่แน่ เออ โดนไปแล้วหนึ่ง โดนแล้วหนึ่ง แล้วใช้ทาสตัวนี้ตามต่อ ง้าง ตบ ตบ เออ นี่ทุกคน บอกแล้ว แป๊บหนึ่ง มา เดิน มา โง่สิ้นดีเลยนะเกน่ะ คุณแม่ค่ะ ตอนนี้เราจับคนได้หนึ่งคนแล้วค่ะ ดีมากเลยจ้ะลูก จับมันไปนั่งเก้าอี้เลย เดี๋ยวแม่จะสาบมัน โอเค เดี๋ยวเราสาบตัวติดตัวไว้ก่อนนะทุกคน Survivor ที่โดนสาบเนี่ย นี่แน่ เอา มีคนมาช่วยทุกคน มีคนอีนี่มาช่วย มาช่วย มีคนมาช่วย คือถ้า Survivor ที่โดนสาบอะตัวเราสามารถมองเห็นได้ตลอดเวลานะ อันนี้มันทำไมไม่เข้ามาช่วยสักทีวะ อ่ะ นี่เนี่ย เอาไม่โดนอีก มา ตอนนี้ priestess โดนสาบไว้แล้วนะทุกคน เราไว้นี่มันไม่ไปไหนจริงๆเลยเหรอเนี่ย ไม่ไปไหนเลยเหรอ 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 เดี๋ยวข้ามหน้าต่างตาม มา ต้องมีคนมาช่วยนั่นไง หูขึ้น มีคนมาช่วยนั่นไง ใครมา อย่ามา เราไม่ช่วย เรามาช่วยแน่มาช่วยเหรอ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นธาตุตัวนี้ มา เปลี่ยนธาตุก่อน ตอนนี้น้องซันก็อยู่กับโฟกัสอยู่ตรงนี้ ไอ้พวกนี้เนี่ยมันจะมาช่วยนะ แต่มันช่วยไม่ทัน มา เดี๋ยวเรา อ้าว เอาปิงปิงปิงแป๊บนึงแป๊บนึง อ้าว เอาธาตุหลุด อ๋อ เมื่อกี้ธาตุตัวนั้นโดน เออชำระล้างไปแล้วนะทุกคน มา เดี๋ยวเราหาธาตุหาอีกคนนึง นี่ไง อีนางพยาบาล ข้าจะสาบ เอ้ย เก มีเคราะห์มา อ้าวนี่เดินตามไม่ได้มา หาเอาธาตุตัวที่สี่ไป ธาตุตัวที่สี่ เออ อยู่ไหนอะเอ้ย นางอยู่นี่ นางอยู่นี่ อยู่นี่ นางอยู่นี่ ง้างก็ตี เออ ง้างไม่โดน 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 แป๊บนึง ง้างและตี เออ สวย มา เดี๋ยวจะตามนางไปต่อ ตอนนี้น้องเซนก็อยู่ตรงนี้มา ไปไหนแล้วอะเมื่อกี้ยังเห็นอยู่แถวนี้อยู่เลย อยู่ไหนออกมานี่ซะดีๆเลยนะ นางอยู่ไหนแล้วอะเมื่อกี้ยังเห็นอะหรือว่าวิ่งไปทางนู้น เฮ้ยจริงด้วยจริงด้วยนางวิ่งไปทางนี้นางวิ่งไปทางนี้ มา นางวิ่งไปทางนี้นะทุกคน เดี๋ยวจะสี่ธาตุตามตัวไปเป็นนึงมา ธาตุติดตามตัว มาเดี๋ยวเราเอาธาตุตัวนี้ดีกว่ามา มันปิงอ่ะจ้ะเอาตัวที่ติดกับนาง เอา เอา เอาเข้าไป มา เดี๋ยว
นี่เจอสคริปต์ใหม่
เป็นหนึ่งนะ ได้แล้วหนึ่งคน นี่ไง เจอแล้ว อีนี่หน้าด้าน นี่ไงยังปั่นอยู่อีก ปั่นเหรอ ท้าทายใช่ไหม โอ้มันปิงอ่ะทุกคนมันปิง คือเน็ตไม่ดีมากเลยอ่ะ จริงๆเน็ตดีมากเลยอ่ะ มา ได้แล้ว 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 ง้างแล้วก็ฟัน เอาฟันไม่โดนเฮ้ยทำไมฟันไม่โดนอ่ะปกติมันต้องโดน ง้างแล้วฟัน ฟันไม่โดนอีก
เกม Minecraft
ฟัน ฟันไฟ ฟันตัวนี้เออ
เกม Minecraft เกม Minecraft
มา เดินตามต่อทุกคน เดินตาม เดินตาม ง้างแล้ว ฟัน ฟันไม่โดน ฟันไม่โดน ไปเรื่อย ไปเรื่อย ง้างแล้ว ฟัน ฟันไม่โดนอีก โอ้โห อะไรของฉัน มา เดินตาม ตามติด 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 ง้างแล้ว ฟัน เอาฟันไม่โดนอะไรวะ อ่ะไอ้นี่อะง้างฟัน โอ้โห เอาตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ไม่มีธาตุติดตามเฮ้ย เฮ้ย ง้างแล้ว ฟัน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 เอาฟันอะไรของฉันฟันไม่โดน ถ้าฟันไม่โดนอีกคราวนี้ฉันจะฟ้อง ฟ้อง ฟันโอ้โหมันหลบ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  มันหลบง้างแล้ว ฟันโอ้มันหลบมันหลบ อีนี่เก่งเก่งเก่งใช่ไหมเก่งใช่ไหมโอ้เก่งเก่งจริง อันนี้เก่งจริงง้างแล้วฟันฟันไม่โดน ดึงนี่ง้างแล้วฟันเออสวย โอ้โห แบบกว่าจะโดนอ่ะโอ้มีมีตัวหนึ่งปั่นไฟอยู่ตรงนั้น ใครปั่นไฟ ใครอนุญาต ใครอนุญาตหล่อน แต่เราอุ้ยมันไม่ดิ้นว่ะใครอนุญาตหล่อนฮะเออ อ้าวธาตุหาย หาทุกคนธาตุหาย ธาตุหายหาแป๊บนึง อยู่ฝั่งนู้นอยู่ฝั่งนู้น ฝั่งนู้นแป๊บนึง ธาตุหาย ธาตุหายทุกคน เราต้องเดินตามเลยอ่ะอุ้ยชิบหายแล้วทำไงดี โอ้โหไม่น่าเลยเมื่อกี้ แบบงะ โอ้โห คือแบบไม่น่าเลยอ่ะเมื่อกี้ มา ได้แล้วตัวหนึ่งมา ถึงไม่ใช่ก็ไม่เป็นไรมา เอาจุดเครื่องเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่เนี่ยเอาไม่โดนอีก ไม่โดนทำไมวะไม่โดนไม่โดน โอ้โหแล้วไล่ใครไม่ได้เลยอ่ะทุกคน แบบจูกันโคตรเก่ง ก็ง้างง้างง้างแล้วฟันเออสวย เมื่อกี้มันอยู่ไหนอยู่ตรงนั้นอยู่ตรงนั้นไป เดี๋ยวจะล่า แม่งูตามไปนะไล่ได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะ นะหาก่อน อยู่ไหนอะ อ่ะอยู่นี่ อยู่นี่อยู่นี่เปิดแล้วเจอแล้วเจอแล้ว มา เดี๋ยวรอสีธาตุก่อนมา สีธาตุขึ้นมาเออมา ใส่ธาตุตัวนี้ เอออยู่นี่ พวกนี้น่าจะออกไปแล้วนะไม่เป็นไรล่าได้แค่นี้แหละ คือตัวนี้โฟกัสเล่นไม่เก่งจริงอะมันแบบมันต้อง control หลายตัวมัน มีหลายตัวมากเลยอะธาตุไม่เป็นไรมา แต่ก็ได้เห็น skin แล้วก็การไล่นะมา นั่งลงไป ชึบวับมาตัวแม่คือตัวแม่คือสวย แล้วได้สองคนอะไม่เป็นไร โอ้โหแล้วเดินติดติด โอเค มาเสมอเออเสมอก็ได้ไม่เป็นไร โอเคครับทุกคนสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับโฟกัสด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย